ครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝันตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ในสวนสัตว์เปิดเขาค้อนะครับ เป็นโซนแสดงสัตว์ ก็ขับรถเข้ามา ลึกพอสมควร บนเขาค้อ เหมือนจะขี่รถสำหรับข้างในเขาก็ไม่ให้รถเดินเข้าไปแล้วส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นกวางครับ ก็อยู่ลานกว้างพอสมควร ส่วนกรงนี้น่าจะเป็นสัตว์ปีก ก็คือนกยูงครับ กำลังดูมันกำลังจะเจียวสาวอยู่ มันโชว์ อันนี้คือการอวดสาว นกยูงนี้เป็นสัตว์ประจำชาติของพม่าด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ สวยงามครับ นกยูงลำแพนลำเพลินสวยดี โชว์กล้องด้วยครับ โชว์ครับโชว์ มีนกเป็ดน้ำด้วย กรงนี้น่าจะเกี่ยวกับสัตว์ มีการสยายขนใส่ เพราะขนเขาก็เป็นชั้นเป็นชั้นเหมือนกัน เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเขา ก็มีอีกตัวอยู่ด้านโน้น ก็ เขาจะทำไว้อวดสาว สวยนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีแต่นกอย่างเดียวหรือเปล่าด้านโน้นเห็นมีหางไม่ใช่นกแน่ๆ ก็ดีอยู่คงใหญ่พอสมควร มาใกล้สิ มาใกล้ๆสิ จะหันตูดให้เฟ้ อ๋อปีกข้างหลังเป็นอย่างนี้เอง แล้วก็หมุนมาโชว์ด้านนี้จะถ่ายอีกทีนึงอ้าวดึ๊บ Thank you อันนี้ก็คงจะลงแล้วมั้งครับเขาค่อยๆวางลงวางลงละ นี่คือเสียงร้องของนกยูง เขาก็ไม่ให้เข้า ให้อาหารสัตว์ ตรงนี้เป็นนกยูงครับแล้วก็มีนกหลายอย่างอยู่เหมือนกัน น่าจะเห็นเกือบทุกนก เดี๋ยวพอดีบางอย่างอาจจะไม่เคยเห็น อันนี้น่าจะเป็นกรงเปล่า นี่ จะดูว่ามันชื่อนกอะไรสวยดีเหมือนกัน ไก่ฟ้าลิบ ทำไมเป็นตัวแบบนี้ไก่ฟ้าลิบ อันนี้ก็น่าจะเป็นไก่ฟ้าลิบ คล้ายกัน สวย อันนี้ไก่ฟ้าสีเหลืองทอง อยู่ข้างใน เขาก็ให้อยู่เป็นคู่ผัวเมีย ตัวเหลืองนี้สวย สู้กล้องด้วย เขาคงไม่เคยเห็น ตรงนี้ก็มี อยู่บนคอน อันนี้คือไก่ฟ้าสีทองอยู่ในตัว ไม่มีพี่น้องโอ้อยู่ข้างบนเห็นแล้ว ใช่สีทองจริงด้วย ไปแอบอยู่เกือบหลังคาเราก็ไม่เห็น อันนี้ดูตัวนี้ก็ได้ก็หากินอยู่ข้างนอก สวยไหมครับพี่น้อง อันนี้คือสวนสัตว์เปิดเขาค้อนะครับเปิดให้คนเข้าชมฟรี ไก่ฟ้าสีทองครับ ตัวเมียจะเป็นอีกสีหนึ่ง <laughs> อันนี้ไก่ฟ้าเลดี้เฮมเฮิร์ตเหรอ อยู่ไกลไปหน่อย มันกลัวคนนะใช่ไหม อันนี้คือ น่าจะอันเดียวกัน แต่ทำไมคนละสี ไก่ฟ้าพญาลอครับ อันนี้เคยได้ยินชื่อ กรงนี้ก็น่าจะไก่ฟ้าพญาลอไปแล้วเห็นคนมากลัว คน นี่สวยดีข้างในลายแปลก เขากลัวคน นี่มีไหมเอ่ย อ๋อนอนอยู่ข้างใน น่าจะเป็นสายไก่ฟ้าพญาลอ อันนี้นกเจ๊กนกแกง <laughs> อ๋อ เรียกนกเก๊กเหรอ บ้านผมเรียกนกอีเหือก นกแกลง เหมือนจะลองตาม อันนี้คือนกหังครับ ตัวเบ้อเร่อเลย สู้กล้องด้วย มีการกระยมด้วย มา ตัวไหนสู้กว่ากัน อันนี้นกหังครับเห็นเขาเขียนบอก อันนี้ก็ นกตามช้างครับ ก็เป็นนั้นว่านกอย่างเงี้ยก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ก็เห็นที่นี่ ตรงนี้ไม่มี อันนี้ก็น่าจะนกตระกูลนกกามช้าง เหมือนกัน ไม่เคยเห็นครับ อันนี้คือเสือดาวครับแต่นอนอยู่ในกรง แมวดาวไม่ใช่เสือดาว ก็เคยเห็น อีเห็นเครือ ก็อยู่ในกรง นี่ไงตัวอีเห็นเครือครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นอีเห็นเครือ อีเห็นธรรมดานอนอยู่นู่น เหม็นมาก <laughs> สมแล้วที่ชื่ออันนี้แมวดาวครับ ตัวคล้ายแมว แต่อยู่ในตระกูลเสือล่าปลา สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสัตว์เปิด เขาค้อนะครับ สวนสัตว์แห่งนี้ขับรถเข้ามาประมาณ2 กิโลแล้วก็ เขาจะมีที่จอดรถ แล้วก็เดินเข้าชม ก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย คอกกรงที่เห็นใหญ่ๆนี้ก็มีละมั่งเนื้อทรายเก้ง ก็ผสมกันอยู่เขาว่างั้นนะเนื้อทรายสีแดงๆ สำหรับรถเขาก็ให้จอดไว้ข้างนอกก็เดินเข้าชมเอา สัตว์แต่ละอย่างก็จัดไว้เป็นหมวดหมู่ดี สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสมาเพชรบูรณ์ก็ แวะเข้ามาเที่ยวครับ แต่ส่วนมากเด็กเขาจะชอบ ที่มาเป็นกลุ่ม ทีนี้จะให้ดูเนื้อทราย